เย้ happy ครับ เพราะว่าของกิน
แต่ก่อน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 จะไปคุยกันคุณผู้ชม ดิฉันขออนุญาตย้ำประเด็น เอส เอ็ม เอส ของเราในวันนี้ก่อนนะคะ สี่สองสองหนึ่งสี่ศูนย์ศูนย์ ค่ะ สี่สองสองหนึ่งสี่ศูนย์ศูนย์ นะคะ ส่ง เอส เอ็ม เอส มาบอกเราค่ะ ว่าอาหารไทยชนิดไหนที่คุณอยากจะให้ go inter เมื่อสักครู่นี้ได้คำตอบมาแล้วว่าปลาร้าที่เชฟชุมพลทำได้อร่อยมาก คือปลาร้าอบชีสเออ
อ่ะแต่ว่าอันนี้เอาอาหารอินเตอร์
ค่ะ
มาอยู่ในประเทศไทย
บ้าง
บ้าง อันนี้เป็นแฮมเบอร์เกอร์สายพันธุ์ใหม่นะฮะ ซึ่ง
ค่ะ
บอกได้เลยว่าตอนนี้กำลังแบบว่ายั่วยวน ที ซี ไม่ให้เข้าไปกิน
โนนอกจากยั่วยวนพวกเราแล้วนะคะ ตอนนี้กำลังเป็นกระแสในสังคมเออรู้ไหม
ตึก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 นะฮะ ซึ่งตอนนี้นะครับกอบนั่งอยู่นะครับ กับคุณนิตินันธรรมหทัยครับผม Chief Officer Oper- เอ่อ Chief Operating Officer ครับผม
Operator โอเค
ของบริษัทอาร์
สวัสดีค่ะ
แอนด์ อาร์ Restaurant Group ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้โห น่าทานมากๆเลย
อืม
สุดยอดครับ
ต้องถาม ต้องถามค่ะว่าแบรนด์ Carl's Junior เนี่ยค่ะ เป็นยังไงมายังไง ก่อตั้งมานานหรือยังคะ
จริงๆ แบรนด์ Carl's Junior เนี่ยก่อตั้งตั้งแต่ปีคริสตศักราช
ค่ะ
หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด นะฮะเจ็ดสิบเอ็ด
อืม
ปีมาแล้ว
อ
ยาวนาน
ื
อืม
อืม
ม
นะครับ ก็ก่อนผมเกิดนิดนึงนะ
อืม เยอะค่ะ เยอะเยอะ
นิดแหม
เอาเยอะ
เยอะ เยอะค่ะ เยอะ เยอะ เยอะค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ก็จริงๆ เริ่มก่อตั้งแรกๆเนี่ยโดยคุณคาร์ลคาเชอร์
ค่ะ
ครับ
นะครับ ก็เริ่มก่อตั้งเป็นรถเข็นขายฮอทดอกเล็กๆ เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ
อืม
อืม
เอ็ด นะครับจากนั้นก็เนื่องจากว่าผลิตภัณฑ์นะอร่อย
ค่ะ
แล้วก็เลยขายดิบขายดีจนกระทั่งเปิดเป็น
ค่ะ ค่ะ
drive thru แล้วก็มาเป็นแบรนด์
อืม
Carl's Junior ปัจจุบันครับ ที่
อืม
มีสาขามากกว่า สามพัน สาขาทั่วโลกครับ
สามพันสาขา
อื ม แล้วถ้าเกิดว่าในเอเชียครับ มีเปิดมาแล้ว
เอามีมากเลยครับ เรามีตั้งแต่ที่รัสเซียนะครับตะวันออกกลางนะครับ แล้วก็ใน Southeast Asia นี่ก็มีไล่ตั้งแต่มาเลเซีย สิงคโปร์
อืม
อืม
นะครับ
ประเทศเราประเทศเราถึงแม้ว่าจะมาช้าแต่มาแล้ว
แล้วก็อินโดนีเซีย มาแล้วครับ ในที่สุดก็มาแล้ว
มาแล้วนะคะในที่สุดก็มาแล้ว แต่จริงๆ ถ้าเกิดว่าไปต่างประเทศบ่อยๆ หรือว่าใครที่มีเพื่อนเป็นต่างชาติอะไรอย่างเงี้ยน่าจะรู้จักแบรนด์นี้เป็นอย่างดีอยู่แล้ว
ใช่ถ้าใครเคยใช้ชีวิตอยู่ที่แคลิฟอร์เนียเนี่ยแน่นอนว่าจะต้องรู้จักแบรนด์นี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
Carl's Junior
ค่ะ
ซึ่งแสดงว่าที่นั่นคือดังมาก
ใช่
ดังมาก ดังมากแล้วจุดเด่นของเขาคืออะไรคะพี่ทำไมถึงคิดว่าเหมาะกับปากคนไทยเราแน่
ใช่ ดังมาก คือจริงๆเนี่ยอาหารทุกชาติอะเนาะเวลาที่เราทำเนี่ยถ้าเราเลือกสรรวัตถุดิบที่เข้ามาทำนะครับ
ๆค่ะ ค่ะ
ครับ
มันก็จะทำให้ตัวอาหารตัวนั้นมันมีเสน่ห์มีความอร่อยของมันอยู่แล้วนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
คนไทยเราเนี่ยไม่ได้ทาน berger เป็นอาหารหลักนะครับแต่เราเองเนี่ยอยากจะแนะนำให้ทางคนไทยเนี่ยรู้จักกับ
ค่ะ ค่ะ
berger ที่มีคุณภาพสูงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจุดเด่นของ
อืม
Carl's Junior เองถ้าจะตอบคำถามเนี่ยก็คือว่าวัตถุดิบที่เราเลือกใช้เนี่ยจะแตกต่างนะฮะอย่างเนื้อที่เราเลือกใช้เนี่ยเราเลือกใช้เนื้อจากออสเตรเลีย import เข้ามานะครับแล้วก็ตัวผักที่เราใช้เนี่ยถ้าเราดูผักเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ
ใบเล็กๆหั่นมาเล็กๆน้อยๆเนี่ยไม่ทำฮะเอามาเป็นแบบใบใหญ่ๆนะครับ
ค่ะ แน่นๆคุณภาพแบบจัดเต็มเลยนะไม่
จัดเต็ม แน่นอน
ชอบคำเนี้ยชอบชอบคำว่าวัตถุดิบที่มีคุณภาพ
เชื่อ
ใช่ครับ
คือคำว่าถ้าเกิดว่าเราปรุงอาหาร
อืม
ได้มาจากวัตถุดิบที่มีคุณภาพสูงเนี่ยรสชาติก็แบบ
ถูกต้องถูกต้องไม่ว่าจะเป็นอาหารอะไรก็ตามอะนะครับ
เวลานี้เนี่ยนะฮะแล้วมีอาหารเยอะ <laughs> ไม่ควรนะครับ
พี่ก้องบอกว่าสดมากอ่ะ
ขอบอก
นี่ขนาดแบบ
อ่ะหยุดกินครับ
ทำไมอะคะ
ทำงานต่อครับ
ไม่ได้ขอชิมก่อนได้ไหมคะให้ชิมไหมคะเนี่ย
เอาเลยครับผม
ให้ชิมทำไมดิฉันจะชิมไม่ได้
ซึ่งตอนนี้เนี่ยนะฮะนอกเหนือจากคือเท่าที่ก๊อฟดูเนี่ยนะครับเอ่อเมนูอาหารเนี่ยมีค่อนข้างที่จะหลากหลายเลย
อืม
ใช่ครับ
ไม่ใช่แค่แบบว่าเอ่อ
เบอร์เกอร์
berger เนื้อหรืออะไรอย่างนี้อย่างเดียวถูกไหมครับ
อืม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 ใช่ครับ
อะไรที่เป็นอืม
มีอะไรบ้างคะ อืมที่เอามาวันนี้มีอะไรบ้าง
คือจริง อ๋อเหรอโอเคอ่า
เอาอย่างนี้อย่างนี้ก่อน
อันนี้อันนี้น่าสนมากเลยอะ
จริงๆเนี่ย ตัวที่ที่ที่จะแนะนำอะนะฮะตัวนี้เป็น side dish นะที่คนเขาชอบกันนะครับก็คือตัว
ค่ะ
Crisp Cut Fries
ค่ะ
นะครับมันเป็นมันฝรั่งทอดนี่แหละแต่ว่ามันมีมีมีรสชาติที่แตกต่างจาก French fries ทั่วไป
อ๋อครับ
ลักษณะการ cut อะนะครับ
ค่ะหนูขอได้ไหมคะลองค่ะ
ลองไหม
โอ้พี่ครับผมกำลังแบบ
โอ้โห เอาเลยครับ โอเค
มานะ
นะครับอันนี้ตัวนี้เป็นเป็นเป็นตัวหนึ่งที่ที่เราขายดีอะนะครับแล้วก็จริงๆแล้วตัว
อืม
berger เองก็มีมีอีกหลายอย่างนะครับอย่างอ่ะผมขออนุญาตหยิบอันนี้ก็แล้วกันเนาะ
อืม อร่อยอ่ะ
อร่อยไหม
มันจะหอมหอมหอมทานแล้วหอมขึ้นจมูกเลยค่ะ
ใช่ ใช่ครับ
ไม่แต่ที่สำคัญที่สุดเลยคือมันเต็มคำ
ถูกต้อง
ใช่
เพราะว่า
จิ้มมา จิ้มก็อร่อยนะซอสซอสก็อร่อยนะ
ขอบคุณ
ครับ
มากคือที่สำคัญที่สุดคือเต็มคำ
อืม
เวลากินนะครับเพราะเป็นคนชอบกินอาหารคำโตๆอ่ะมัน
อ่าครับมันจัดเต็มใช่ไหมครับมัน
มัน อืม
มัน
เต็มปากเต็มคำเนาะ
มันได้น้ำได้เนื้อดีค่ะอืมเวลากินแบบนางเอกแล้วมันจะไม่ค่อยรู้สึก
อืมอืมอืม
อุ๊ยจะดูดนิ้วเมื่อกี้
ถึงรสชาติอืม
นี่เรียกกินกันไม่เกรงใจผมเลยเนี่ยครับ
ไม่เลยครับว่าโชว์ถึง
เกรงใจไหมคะ
ไม่เอาครับเอาเลยครับตาม
ความอร่อยเลยครับ
อ่ะแล้วมีแล้วมีอะไรอีกคะแล้วมีอะไรอีกคะ
สบาย เออตัว berger ของเรานะครับตัวนี้ขายดีที่สุดเลยเนาะก็คือตัว
ค่ะ ค่ะ
Western Cheese Burger นะครับ
อืม
อืม
นะครับอย่างที่ให้ดูนะครับว่าเราจะมีเบคอนนะครับมีหอมทอดอยู่ด้านในและเนื้อที่ของเราเนี่ยก็จะเป็นเนื้อจากออสเตรเลีย
อือหือ อือหือ
นะครับตัวนี้เป็นตัวที่ขายดีอันดับหนึ่งของร้าน
อื
คือจริงๆแล้วก็
อืม
ม
ดูแล้วไม่ได้เขาเรียกอะไรดีอะครับคือมันเป็นหนึ่ง meal
ขออนุญาตได้
อือ
ของ
ไหมคะ
หือ
ของของหนึ่ง meal หนักๆได้เลยอะอย่างก็เป็นคนชอบออกกำลังกายอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่
ทานก่อน
ใช่
แล้วก็สักพักหนึ่งเราก็ไป ออกกำลังกายสบายเลยกำลังดีนะ
เราเราเรียก berger ของเราว่าเป็น berger ที่แบบจุยซี่นะครับก็
เนื้อ อืม
อืม
คือแบบซอสฉ่ำซอสนะครับเนื้อของเราเป็นเนื้อที่ย่างเตาไฟเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะไม่แห้งเหมือนพวกเนื้อทอดหรืออะไร
อืม อืม แล้วเขาบอกว่าชิ้นใหญ่มาก
นะครับ ใช
อืม
่
อืม
แล้วอย่างสลัดนี่ก็ดูน่ากินมากเลยนะครับ
แน่นอนครับแล้วก็ดูดู portion ของไซส์มาเนี่ยเรียกพูดพูดง่ายๆว่าร้านผมเนี่ย berger จัดหนักจัดเต็ม
อุ้ย
นะครับทุกอย่างจัดหนักจัดเต็มหมดเลย
แล้วราคาราคาจัดหนักจัดเต็มปะคะ
เอาไม่หรอกราคาก็อยู่ในราคาที่แบบทำได้ทาน
<laughs>
ครับ
ได้นะครับ
ทานได้ใช่ไหมคะ
ทานได้
ตอนนี้ในบ้านเรามีที่ไหนแล้วบ้างคะ
โอเคแน่นอนนะครับสาขาแรกเปิดที่เซ็นทรัลเฟสติวัลพัทยาบีชนะ
ค่ะ ค่ะ
อ่า
ครับ นะแล้วก็สาขาที่สองเพิ่งจะเปิดไปที่สุขุมวิทซอยยี่สิบสี่นะครับบริเวณโรงแรมเดวิส
อืม เออแคมป์เจ
นะครับ
อ๋อตรง
วิส
ใช่
นั้น
ตรงนั้นนะคะ
แคมป์เดวิสนั่นเองนะครับ
อืม
ค่ะ
แล้วก็เดือนหน้าเนี่ยเราจะเปิดอีกสาขาหนึ่งที่สีลมนะครับบริเวณซอยธนิยะ
ค่ะ อืม
อ๋อตรงนั้นก็แบบว่าแหล่งนักกินนะ
อืม แรงอยู่เออใช่ใช่
อ่าใช่ไหมครับ
แล้วตอนนี้เนี่ยมีเอ่อบริการส่ง delivery delivery
ใช
ยัง
ป่ะครับ
่
ไม่มีตรงนี้ยัง
อืม
อืม
ไม่มีอย่างที่อย่างที่บอกนะฮะเราเพิ่งเริ่มต้นเข้ามาทำตลาดเนาะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยเราอยากจะให้ทางลูกค้าเนี่ยได้รับประสบการณ์ในการเข้าไปทานที่ร้านนะฮะเวลาที่เข้าไปทานที่ร้านเราเนี่ยเราสั่งอาหารนะฮะแล้วถ้าเราสั่งเป็น
ค่ะ
drink เนี่ย drink ของเราเนี่ย free flow นะ
อื
ก็จะมีบาร์เครื่อง
อืม
ม
ดื่มให้เติมได้ตลอดเวลาไม่ว่าจะเป็นโค้กเป็นไอซ์ทีอะไรก็แล้วแต่นะครับ
ค่ะ น่ารักอ่ะ
ขอถามอย่างหนึ่งได้ไหมครับอันนี้อะไรเหรอครับ
ได้ค่ะ เนี่ย
อันนี้เป็น
นู่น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 นี่
นี่เหรอ
อันนี้เป็นไก่เราเรียกว่า chicken tender นะ
เออเขาดูแล้วแบบ
ชิ้นใหญ่มากคุณผู้
ครับ ชิ้นใหญ่มาก
มาก
ชม
ดูแบบ
อยากกินอ่ะพี่ก๊อฟหนูให้พี่ก๊อฟชิมก่อน
จะจะบอกว่าเคยเคยไปตามร้านแล้วแบบเคยเห็น
<laughs> น่าเกลียดเดี๋ยวเรา
chicken tender แบบเท่านิ้วก้อยใช่ป่ะอ่า
อันเล็กๆใช่
อ่า
มันแบบไม่เต็มคำอ่ะพี่ก๊อฟเอาเอาซอส
อันนี้จัดหนักเลยครับจัดหนักมากเลย
อุ้ยแล้วเขามีซอสแบบแปลกๆเก๋ๆนี่อะไรคะ
ถูกต้องอันนี้ซอส ranch ครับมาจาก america
อ่ะพี่ก๊อฟลองเลย
หยุด
ทำไมอ่ะ
พอแล้ว
<laughs> และนี้ล่ะคะ และนี้ล่ะคะ
อันนี้เป็น honey mustard ครับ
อุ้ยหนู love
อือหือ
ชอบมาก
อันนี้คือหนึ่ง portion เหรอครับ
เปิดไม่ได้
ใช่ครับเรามีหนึ่ง portion สามชิ้นกับห้าชิ้น
อืมอิ่มครับ
อืม
อืม อันนี้เอาไว้กินกับอะไรคะ
ใช้ได้
สลัดป่ะคะ หรือว่าทุกอย่าง
ทานกับ chicken tender เนี่ยฮะลองจิ้มดูครับ
อุ้ยพี่มันชิ้นใหญ่มากเกินไปหรือเปล่าแต่เราก็แคร์ที่ไหนล่ะคุณผู้ชม
อ่าโอ้จัดหนักจัดเต็มเนาะครับ
อืมพี่ก๊อฟอยากให้ชิมอ่ะอันนี้มันตัดอร่อย
ก็โอเคนะครับ
อร่อย
มาก
อร่อยเลยอ่ะ
อ่า
อร่อยจริง
คือแบบว่า
น้ำตาจะไหลเลยคุณผู้ชม
เอามา
อืม อ้าว
ลองขอลองนิดนึงครับ
อร่อยไหมเหรอ อืม
อืมดูสิครับผมก็
อ่า
เฮ้ยอร่อยจริง
มองไปมองไปมอง
ด้วยกันนะคะ
แต่ถ้าอย่างที่บอกครับนอกเหนือจากตัวแฮมเบอร์เกอร์ที่เราเห็นทั้งหมดแล้วนะครับแล้ว
ครับ
ค่ะ
ก็ side dish เนี่ยแล้วก็จะมีสลัดถูกไหมครับแล้วก็
ค่ะ
อือ
free flow ในเรื่องของน้ำดื่มทั้งหมด
ใช่ครับ ครับ
อืม
แล้วเขาไม่ได้จะมีอย่างอื่นที่อยากจะแนะนำอีกไหมครับอย่างก็เป็นคนชอบนอกจากไก่ tender เนี่ย
อืม
นะมีอย่างอื่นที่เป็นไก่ที่เป็น
จริงๆมีมีมากมายเลยนะฮะเดี๋ยวเราให้ดูตัวนี้ก็แล้วกันเนาะ
อันนี้เป็น berger อีกหนึ่งชนิด
เป็น berger อีกชิ้นหนึ่งนะครับเป็นตัวขายดีที่เราเรียกว่า
อืม
เฮ้ยน่า กินมาก
Chicken Club อ่าตัวนี้เป็น Chicken Tender Sandwich ก็คือเราเอาไอ้ตัว
อืม
Chicken Tender Sandwich เนี่ย
ค่ะ
เอาตัว Chicken Tender มาทำเป็นแซนด์วิชนะครับ
แล้วมีเบคอนด้วยเหรอคะ
ถูกต้อง
พี่กอล์ฟแรงมาก
โอ้โห อันนี้ครับอยู่ในมือครับ
มา
แรงที่สุดแรงตรงนี้
นี่ยังมีอีกยังมีอีกยังไม่หมด
หาอันนี้ของหนูใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่อันนี้มันถูกแล้วอันนี้น่าจะถูกใจคุณผู้หญิงทุกคนนะครับเนื่องจากว่าไก่ที่ใช้เนี่ยเป็นไก่ย่าง
ค่ะ ค่ะ
สุดยอดครับ
ไม่ใช่ไก่ทอดแล้วก็
อืม
ขนมปังคือเป็นขนมปัง honey oat นะครับเพราะนั้นก็จะเป็น
อืม
อ๋อ
เพื่อสุขภาพ
สำหรับคนที่รักสุขภาพ
เอออันนี้อัน
อืม
เนาะ
นี้สำคัญมาก
เก
อือ๋ฮึ
อันนี้ก็งั้นก็แนะนำเลยครับว่าอันนี้เนี่ยนะฮะขอกับยืนนะ
ไม่ไม่อันนั้นของพี่กอล์ฟ no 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 no
อันนี้เหมาะกับคนที่ใส่ใจสุขภาพด้วย
ดิฉันค่
ครับ
ถูกไหมฮะคือ
ะ
อ่าใช่ครับ
จริงๆแล้วคนที่ชอบออกกำลังกายหรือคนที่ห่วงว่าเฮ้ยเราดูแลสุขภาพเราไม่สามารถจะกินอาหารที่เป็นเหมือนเอ่อ berger หรือขนมปังหรืออะไรอย่างเงี้ย
จริงๆไม่ใช่
นี่ก็มีทางเลือก
จริงๆต้องต้องต้องบอกว่าจริงๆแล้ว berger ก็เป็นอาหารชนิดหนึ่ง
ครับ
อืม
นะครับเราสามารถเลือกทำเลือกใช้วัตถุดิบที่ทำออกมาแล้วเนี่ยไม่ว่าจะดูแลสุขภาพหรืออะไรเนี่ยก็สามารถทำให้เป็นอย่างนั้นได้
ผม เท่าที่เขาดูนี่คือเป็น serious food นะ
อ่า
ไม่ใช่ fast food นะคือดูเป็นแบบ
ใช่ครับ
serious meal เป็น serious food ที่คนสามารถที่จะกินได้หนึ่งอิ่มสองคือสำหรับสุขภาพด้วย
ครับ ใช่แล้วก็ผมจะเรียนว่าอย่างร้านของเราเนี่ยไม่ได้เป็นร้านที่แบบเข้าไปปุ๊บซื้อเสร็จปุ๊บมาแล้วก็มานั่งนั่งกินแล้วก็ไปไม่ใช่นะฮะเราก็แบบเข้าไปสั่งอาหารแล้วเนี่ยเราจะเสิร์ฟให้ถึงโต๊ะนะครับระหว่างที่นั่งรอเสิร์ฟ
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
ครับ
ไปเ berger ของเราทุกชิ้นเนี่ยทำตามคำสั่งไม่มีทำตามสต็อกเก็บไว้นะครับ
อ
เวลาคุณ
ืม
อืม
สั่งเราถึงทำวันนั้นเนี่ยทุกๆชิ้นเนี่ยทำสดหมด
ใหม่สดเสมอ
ถูกต้องแล้วก็เอาไปเสิร์ฟให้ถึงโต๊ะระหว่างที่รอก็นั่งกินนั่งคุยกับเพื่อนแล้วก็ไปไปไปกดบาร์ดื่มตามที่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 บาร์นับเครื่องดื่มนะครับ
อืม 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 งั้นแสดงว่าเราก็สามารถแบบโอเค พี่คะหนูไม่ไม่อยากทานอันนี้ ไม่ใส่อันนี้ก็ได้อะไรอย่างนี้ทำตามออเดอร์โอ้โหแล้วตอนนี้เปิดในเมืองไทยมานานหรือยังคะ
อืม อืมได้แน่นอนครับแน่นอนแน่นอน เอาเราเปิดเอ่อร้านแรกเนี่ยเดือนมิถุนายนครับผมนะฮะแล้วก็ร้านที่สองเราเปิดไปเมื่อเดือนกันยายนปลายเดือน
ค่ะ กระแสตอบรับเป็นไงบ้างคะ
โอ้โหดีมากดีมากเรียกเรียกว่าร้านร้านที่จะเปิดเดือนหน้าเนี่ยเพราะว่าของ
ค่ะ
อ๋อจะ
ที่สั่งเข้ามาเนี่ยขายหมด
อ่า
อืมเพราะว่าจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าคนที่อยากคือคนที่เคยกินแฮมเบอร์เกอร์ดีๆ
เออ เออ ครับ
เขาจะหากินยากในเมืองไทย
ใช่
ใช่
แล้วพอหากินยากแล้วพอเปิดเปิดพัทยาเปิดกรุงเทพกรุงเทพก็มีตรงสุขุมวิทแล้วก็อีกหน่อยจะเป็นสีลม
ธนิยะ
ครับ
แล้วจะมีไปแบบเชียงใหม่ขอนแก่นหรือไปสยามไปอะไรอย่างงี้บ้างไหมคะ
อ๋อแน่นอนอันนั้นเป็นเป็นเป็นแผนในอนาคตอะนะครับแน่ๆแล้วก็เดี๋ยวเอ่อหลังจากที่สีลมแล้วเนี่ยเราก็มีบุกพื้นที่ไว้แล้วอันนี้บอกได้เลยเนาะที่เมกะบางนา
ค่ะ ค่ะ อ่
อื
นะครับเนาะ
า
ม
อืมแล้วหลังจากนั้นก็จะกลับมาที่สุขุมวิทอีกนะครับ
อืม อ่า
อ๋อแสดงว่ามี plan
อืมเพราะนั้นก็กำลังจะขยายไปเรื่อยๆนะครับ
อ่า
ครับผมถ้าตอนนี้เนี่ยอยากจะให้เอ่อทางนี้ฝากกับ
ฝากกับคุณผู้ชม ให้คุณนิตินันฝากกับคุณผู้ชมนิดนึงค่ะสำหรับ
อืม
อืม
แบรนด์นี้ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจได้เลยค่ะ
โอเคก็แบรนด์ของเรานะครับ
ค่ะ
Carl's Junior เป็น
ค่ะ
berger ที่มีชื่อเสียงมาจาก america แล้วเป็นเวลากว่า เจ็ดสิบเอ็ด ปีนะครับเป็น berger ชนิดจัดเต็มจัดหนักนะครับ
ครับ
อืม
แล้วก็จริงใจเราให้กับลูกค้าเต็มที่เป็น berger ที่ ฉ่ำซอสนะครับแล้วก็
ค่ะ
portion กินได้อีกนะครับ
คัดแต่ของดี
คุณภาพเยี่ยม
อืม ใช่
ราคาไม่แพง
ครับผม
นะคะ อุ้ยอย่าลืมไปกันก็แล้วกันสำหรับใครอยู่กรุงเทพนะคะแคมป์เจวิสซอยสุขุมวิทยี่สิบสี่นะคะไปได้เลยเปิดกี่โมงถึงกี่โมงคะ
ครับ ยี่สิบสี่ใช่ครับผม เปิดตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงถึงเที่ยงคืนครับ
โอ้ยเปิดถึงเที่ยงคืนเก๋ๆแต่วันนี้มาไม่ได้มาเปล่าค่ะ
โอ้ยดีอ่ะ
นอกจากเอาอาหารมาให้พวกเราเหล่าทีซีและทีมงานทานแล้วนะคะ วันนี้คุณนิตินันมีอะไรมาฝากคุณผู้ชมด้วยใช่ไหมคะ
เรามี voucher มาให้นะครับเรามี voucher มา
อ่า
ทีซีมีสิทธิ์ไหมครับ
ให้เล็กๆน้อย
ทีซีนี่ไงเต็มแล้วเนี่ย
อ๋อไม่ก็หลังจากนี้ไงจะได้ไปไง
ๆอืม
อะไรอย่างนี้
เอาเป็นว่าใครอยากได้ gift voucher นะคะ โทรมาเล่นเกมกับเรา ช่วงท้ายของรายการรับรองได้แน่คนแพ้ก็ได้คนชนะก็ได้ไม่มีที่ไหนใจดีเท่าที่นี่อีกแล้วคุณผู้ชม แต่วันนี้นะคะต้องขอบคุณคุณนิตินันธรรมไทยมากๆเลยนะคะที่เอาแบรนด์อร่อยๆแบบนี้มาให้คนไทยได้ลิ้มลอง
ครับ ครับผม
ถูกต้อง
กันนะขอบคุณนะ
นะครับ
ครับ
คะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณทั้งสอังท่านครับ
ขอบคุณคร บ
อ้าวคุณผู้ชมก่อนไปย้ำกันอีกทีนึงนะคะ อย่าลืมโทรมาเล่นเกมกับเราในช่วงท้ายรายการและ เอส เอ็ม เอส ของเราค่ะ สี่สองสองหนึ่งสี่ศูนย์ศูนย์ อยากให้อาหารไทยชนิดไหนโด่งดังไปไกลทั่วโลกนะคะ สักครู่หนึ่งกลับมาค่ะ
โอเคขอบคุณมากครับ